Hello สบายดีท่านผู้ชมยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อมื้อนี้บ่าวลาวออกมาปีใหม่สกนอท่านผู้ชมเบิ่งรถพุ่นนะสุดทีบในพูดในคันทางเขาห้อมนี่ห้อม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 หนึงนี่ได้นี่นะเออ มาเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมว่าไปว่ากันจังไดนี่นะมาเบิ่งนำการท่านผู้ชม
สวยจับใจ
หัวแก่แล้วบ่เต้นนะสบายดีสบายดี พี่น้องเล่าวทุกคน สบายดีสบายดีฮะเจอกันอีกเจอกันอีก ในมือใหม่อ่า Good morning กันใหม่ สบายดีอาจารย์ไม่ซิกซิกแล้ววะเนี่ยว้าซิก
มา จะมามาเห็นหลาน
ซิกแล้วอ๋อมาแต่เสาลิ้นมาไหนเนี่ยเนาะ
เอ้ย
จบ
เออสบายดี
จบสำเร็จยุกอืมอืม
เออเป็นยังไง
โอ้
มาสองเท่าจังหัน
อ่า
โอ้
ดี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 
โอเค
อ่าอยู่ดีไม่แห้งทุกคนโชคดีปีใหม่เนาะ
เออ
โอ้เอากันแท้
มื้อนี้มื้อนี้กูสิบ่กินกูสิกินน้ำโคก
กินน้ำโคกก็ดีละโอ้รถหลายครั้งมาทำผสม คู่คนเข้ามาในบุญปีใหม่เซกนอทามผสม
ผู้ใดก็คือเก่า
บ่อึดฮะเป็นยังไงทักทายสบายดีทักทายสบายดีสบายดีโชคดีปีใหม่เนาะโอ้รถหลายไปเฮาจะไปเบื้องใดนี่อืมอยู่บ้านลาวอยู่ในอเมริกากันแน่นี่ละทามผสมข้าวรถของเมื่อกี้
ว่าบ่มีการหาจังซั่นมันคือเก่าอยู่
อ่าบออ่าคือเก่าเลยดี
สวรรค์
Porsche Porsche nice nice. <laughs> Hey, all right, you got it, you got it.
เราเป็น
Ah, Happy Lao New Year, everyone. Happy Lao New Year. Yeah, all right. Nice, nice. Everybody got a nice car here. Happy Lao New Year. Wow. สบายดีสบายดีโชคดีปีใหม่ โอ้ พี่น้องลาวเฮาบ่อึดทานผู้ชม
แห่ขันมากมาฮอดเมืองคันเกินพอดี ได้ข่าว
คักคักคัก
ตัวนี้สำเลยดีข้าตัวตา
พักกันยางห่วยว่านี่ก็ยางเมื่อแล้วมื้อนี้ยางสบายดี สบายดีโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่อ่าอ่าโอ้กันพี่น้องลาวเฮามันหลายเนาะอยู่ตานนี่เนาะเต็มเลยคักมันทานผสมสิย่างไปวัดย่างเลาะมงคล
สาวปากเซ
เฮ้พี่น้องลาวสบายดีเป็นยังไงสบายดีเฮ้ยเฮ้ฮะ yeah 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 สบายดีสบายดี
ฝากกายเคียงคู่สามวัย
พี่น้องเฮาบืดด้วยท่านผู้ชมเพิ่นยืนอยู่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันท่านผู้ชมหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันว้ายอาจารย์ต้องไปยางศาสตร์ให้ยังไงนะดิมันหอดบุญหอดศีลมันน่ะใจเต้นนะเฮ้ยมามา I need to see that flag right there. I gotta take that picture right there. Now I see it. Nice, nice. เออว้าวหน้าบ้านของเพื่อนพี่น้องล่าวรถงามไปรถงามไม่ตัวรถงามๆ Nice car. The music coming on me. They do lots of water fight over here. Wow, be careful, be careful. Oh. Wow, wow, wow. Hello, hello, wow. Almost got me. Wow, เสียงเพลงเสียงเพลงสู้บ่ได้ Hello, hello. <laughs> เป้าเสียงเพลงกันมันม่วนคักมาตามมาส้มยางเอาอยู่ในถนนโนดแห่กินอย่างเดียวสบายดีโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่มาจากกันนี่บ่ออสตินอ๋อบ่ไกลเนาะสี่ห้าชั่วโมงโอเคโอเค Wow, wow, wow. Hey, how you doing, man? How you doing? All right. Hey,
You doing good?
I'm good. I'm good, man. How you doing? Nice, nice. Hey. Wow. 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 Hey, hey. Wow, wow. Wow. Hey, hey.
สิบห้าปีที่ไต่เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่คอยต่างบ้า
โอ้จานเปียกมาพายเนี่ยท่านผู้ชม
เฮาคนใจย้ายกันไปทุกทิศทาง
เปียกเปียกเปียก
คนหลายใจจะหา
กำดาวกันไหม
หากใครแค่นี้
โว้วโว้ว
ฮักจริงก็บอกอย่า
ว้าว
ให้ซ้ำหรือดีหากแม้บ่คิดไปจงตัดไม
Hey, how you doing? Nice to see you. Nice to see you.
สั่ง
Wow.
คนหลอกลวงบ่อย่า
Hey, how you doing? How you doing? Hey, happy New Year.
จะพาสองแล้วจาก
Hey, how you doing? How you doing?
ใดบ่ฮักจงหลีกทางไปแนวคนหลายใจบ่ปรารถนาผู้นี้ก็สู้ผู้นั้นก็สู้บ่ฮู้เมื่อใดจะไขประตูวิวาห์จะอยู่ลงลอหรืออยู่จนเท่าทางฟ้าหรือผู้วิวาห์หาบ่พบทางสั่งคนหลายใจ สั่งคนหลายใจบ่ฮักจงไขแล้วอย่า
Oh no, no, I'm good, I'm good.
วงกันแม่นบ่ฮักแท้จงแก้โซ่สายสัมพันธ์
ตั้งงานไปอ่ะ
ให้คลายออกจากกันตราบชั่วสิวันอย่าพบกันเลย
Wow, look at that. Wow.
Hey, how you doing? How you doing?
ผู้นี้ก็สูง ผู้นั้นก็สูง
Wow, it's jam here.
บ่ฮู้เมื่อใด
Long way to go.
จะไข
Hey, Edie,
ประตู
how you doing?
วิวา
Nice to see you. Nice to see you.
จะอยู่
Ah.
ลงหรืออยู่จนเท่าข้างฟ้า หรือคู่วิวา หา
Wow.
พบพา
Wow, look on her. Hey,
สั่งคน หลายใจ
all of this.
สั่งคนหลายใจ บ่ฮักจงไข แล้วอย่า ลวงกัน แม้นบ่ฮักแท้ จงแก้โซ่สายสัมพันธ์ ให้คลายลวงออกจากกัน ตราบชั่วชีวัน อย่าพบกันเลย
Nice car, nice car. Nice car. Armor. Wow. They start early today.
ยืนถึงถิ่น พื้นดินถิ่นแคว้นแดนไกล ปากเส
Wow, look at the people.
จากใจ ไทย
Wow.
หนักหนา
เสียงเพลง everywhere ท่านผู้ชม Big party
ยง
ปีใหม่
สวยเด่น
ลาวอยู่
ตั้งสูงสง่า แม่ของคงคาเลือนลาหลากไหล สู่คอ เห็นหนุ่มสาวลง ลอยเล่น อาบเย็นหยอกเย้า หน้าอ่อนสอน นกบินกับคอนเมื่อยามคอยค คืนวันเพ็ญแสงเดือนแสงดาวส่องมา สุขอุรา นภาพาใจซื่นซ้ำ ดึกค่อนคืน เสียงแคน ขับโอ้ยลำ เสียงคุยซ้ำเติมเข้านำ สุขเหลือลำ สวนมอนแห่งนี้ ใครเคยได้มา ติดตาฝันเธอ เออหา ไปแล้วหวนมา บ่ลืมเลิกลา ทางนี้
ว้าว
แม้เกิดชาติใด
อ่าฮะ กากากากงานใหญ่เลยสบายดีปีใหม่
สบายดี
สบายดีสบายดีอยู่ดีแม่งอ่าสบายดีสบายดีว้าวสบายดีว้าวโอ้เพิ่นจะเอารถอ่านะแห่มาออกมาในตามผสมพวกกันนะกระบวนนางสังขารมันจะมาทางนี้ว้าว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 สมาคมสตรีลาว Dallas Forward มีแต่สตรีเพิ่นนะสตรีลาวสตรีลาวคักคักอู้บางคนสุดเทียบเลยท่านผู้ชมคนไม้ใส่ละลายแท้เลยนะสงสัยมาอยู่ในนี่เบิดเมืองลาวละมาอยู่พี่เบิดละผมมีคนละใครอยากเห็นคนลาวมาอยู่ Saginaw ไปเด้อ บ่ถึงสิบเนาะเหลือแต่สิบคนเออนับได้นับได้เออแต่อยู่พี่นับบ่ได้ใครจะมานับมารับงานรถมานับคนอยู่นี่ว่าใจไม่น้อยไม่หลายเออเบิ่งคนทายผสมสุดเลยซูมให้เบิ่งตามผู้ชมว่าคนน้อยคนหลายขนาดไหนเฮ้ยสบายดีสบายดีเฮ้ย nice to see you บายกันนะเอ้ย ขี้หายเย่ Hey, how you doing? I don't know who who you are. สบายดี Nice truck. แฮ่แฮ่แฮ่โอ้คักคักคักหลายทวก Nice. มักละทวกมักละทวกทวกงามสบายดีเอ้ยไอ้วันนี้สบายดี Nice see you, nice see you. Yeah. เอ้ยสบายดีสบายดี All right. สติลาวสติลาวสบายดีสบายดี.